เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ถือเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีอีกเรื่องหนึ่งที่พระอุปถากของหลวงปู่ชอบฐานสโมได้บันทึกไว้ พระท่านไม่ได้บอกสถานที่ท่านตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเปรตแม่ตุ๊หลวง คืนหนึ่งของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า องค์หลวงปู่ชอบได้รับนิมนต์ให้ไปพักที่วัดแห่งหนึ่งมีพระติดตามรับใช้ท่านสองรูป ในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหลวงปู่ได้ชี้มือไปที่ประตูห้องพัก พระทั้งสองรูปเข้าใจว่าหลวงปู่ท่านต้องการจะออกไป เข็นจงกรมข้างนอก เมื่อเรียนถามท่านว่าท่านจะออกไปจงกรมที่ข้างนอกห้องไหมท่านก็บอกว่าไม่ออกไป แล้วหลวงปู่จึงถามพระทั้งสองรูปนั้นว่าพวกท่านเห็นเปรตอยู่ที่หน้าประตูบ้างไหม พระทั้งสองรูปก็ตอบองค์ท่านไปว่าไม่เห็น หลวงปู่ท่านยิ้มมองหน้าพระทั้งสองรูปแล้วก็พูดว่า พวกตาหมากขามขี้เปรตมันมาปรากฏตัวให้เห็นแล้วก็ยังมองไม่เห็นมันอีก พระทั้งสองต่างก็นิ่งอึ้ง ด้วยไม่รู้ว่าจะตอบท่านว่าอย่างไรเพราะต่างก็จนด้วยเกล้าเกินวิสัยความสามารถของพวกตนที่จะไปรับรู้รับทราบได้เหมือนกับองค์หลวงปู่ หลวงปู่ท่านจึงพูดให้ฟังว่าเปรตตนนี้เป็นเปรตผู้หญิงเขามาหาเราเพื่อต้องการให้เราอุทิศส่วนกุศลให้กับเขา แต่เราไม่สามารถอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาได้ด้วยเหตุว่าไม่มีวาสนาที่จะสงเคราะห์กันได้นั่นเอง หลวงปู่ได้บอกให้ฟังถึงลักษณะของเปรตว่า เปรตตัวนี้เป็นผู้หญิง นุ่งห่มเสื้อผ้าเหมือนกับคนที่มาจำศีลทั่วๆไป ใส่เสื้อสีขาวใส่ผ้าถุงสีดำแบบเดียวกันกับคนที่เขามาจำศีลอุโบสถอยู่ที่วัด ในมือข้างหนึ่งถือถุงข้าวสารมืออีกข้างหนึ่งถือหน่อไม้เขามาหาเราเพื่อที่จะขอข้าวเรากิน เขาบอกว่าตั้งแต่ตายมานั้นยังไม่เคยได้กินข้าวสุกเลยมีแต่ข้าวสารอยู่เต็มกำมือถือไปถือมาไม่สามารถที่จะกินได้เพราะมันไม่สุก หน่อไม้ก็กินไม่ได้เพราะมันเป็นหน่อไม้ดิบ ได้แต่แบกไปแบกมาอยู่รอบวัด แบกหน่อไม้แบกข้าวสารเดินร้องไห้อยู่อย่างนั้นเห็นแล้วก็อดที่จะสังเวชใจไม่ได้ พระได้กราบเรียนถามถึงบุพกรรมของเปรตตนนั้นว่าเขาไปทำกรรมอะไรมาจึงได้มาเป็นเปรตเฝ้าวัด หลวงปู่ได้เล่าว่าเปรตตนนี้แต่เดิม เป็นแม่ของตุ๊เจ้า อาศัยว่าลูกชายของตนเป็นตุ๊หลวงสมภารวัด อยากได้อยากกินอะไรของวัด ก็ถือวิสาสะมาหยิบมาฉวยเอาโดยพลการ ใครจะห้ามเอาไว้ก็ไม่ฟัง บางครั้งคนที่ห้ามกลับโดนด่าเสียอีก นานๆเข้า คนเขาก็เลยบ่ยุ่งบ่สนใจ ลูกชายที่เป็นตุ๊หลวงก็บ่เคยห้ามปรามแม่ของตน ปล่อยเฉยก็เฉยเกินไป จนมันได้ใจทำไปเรื่อยๆ บาปกรรมจึงสะสมเข้าทุกวันทุกวัน พอตายไปแล้วจิตของตนมันมาข้องเกี่ยวอยู่กับกรรมอันนี้ จึงส่งผลให้ตนเองต้องมาเป็นเปรตอยู่ในวัดแห่งนี้ เพื่อใช้กรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ ฟังองค์ท่านเล่าแล้วก็สลดใจแทนเขาจริงๆ ที่ต้องมากลายเป็นเปรตเฝ้าวัด เพียงเพราะเห็นแก่ปากท้องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ แต่ตัวต้องมาเป็นเปรตทุกข์ทรมานอีกยาวนาน องค์ท่านหลวงปู่ได้เอ่ยชื่อแซ่เดิมของเปรตตนนี้ให้ฟังด้วย แต่ไม่กล้าที่จะนำชื่อเสียงของเขามาเปิดเผย ใครเล่าจะไปเชื่อในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่สามารถมองเห็นกันได้หมดทุกคน แม้แต่จับเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเขียน มาเล่า มาถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลายได้อ่าน เพื่อเป็นคติสอนใจ จนได้มาปรึกษากับหมู่คณะที่เคยได้ยินได้ฟังมาด้วยกัน แม้จะต่างวาระกันก็ตาม ต่างมีความเห็นพ้องต้องกันว่า ควรที่จะเขียนออกมาเพื่อเป็นคติสอนใจคนอื่นบ้าง อย่างน้อยคนที่กำลังมีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้ เมื่อเขาได้อ่านจะได้มีสติหยุดคิดขึ้นมาบ้าง เพื่อจะได้เป็นกุศลร่วมกันไป